จะอยู่ที่ไหน กันที่มา
จ้า
นี่พี่ต้องเสียเมียพี่ไปทั้งคนใช่ไหม และ อีกอย่างหนึ่งพี่สงสัยเหลือเกิน ภายในบ้านของท่านราชครู ไม่มีคนอื่นแม้แต่คนเดียวที่จะรู้เรื่องพี่ทั้งสองคน แต่คนที่รู้ว่าพี่กับแพรสยาอยู่ท้ายสวนหลังบ้าน นั่นก็มีแต่เพียงท่านราชครู และเธอกันที่มา และพี่อยากจะรู้ ใครบอกไอ้มังโป ว่าข้าทั้งสองคนอยู่ท้ายสวน จะตอบมา
พี่อย่าโกรธพ่ออย่าเกลียดพ่อนะเพราะว่าพ่อไม่ผิด แต่ว่าคนที่บอกมังโป ว่าพี่สองคนอยู่ที่ไหน ก็คือฉันแหละจ้ะฉันเป็นคนบอกเอง
กันที่มา ชาติชั่ว
อย่านะเพื่อนตกบนใบหน้าของกันที่มาครับ ด้วยความโมโหที่กันที่มานั้น บอกให้ท่านราชบุตรมังโปได้รับรู้ ว่าแพรสยานั้นอยู่กระท่อม
ฉันไม่ได้ตั้งใจเลยนะ พี่ต้องฟังฉันก่อนนะ
หลังบ้าน
มังโปมันขู่จะฆ่าพ่อถ้าไม่บอกความจริงว่าพี่สองคนอยู่ที่ไหน
จริงๆอยู่
ฉันเป็นลูกฉันจะเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาได้ยังไง
พ่อ มึงทำแบบนี้ทำไม
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
มึงต้องการอะไรกันที่มา มึงทำให้กูทั้งสองคน
พี่ไม่เคยพูดกับกูกับฉันเลยนะ
ต้องพลาดความรักจากกัน
ทำไมต้องพูดกับฉันแบบนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันก็บอกแล้ว ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจฉันปกป้องพ่อของฉันเพราะฉันเหลือเขาแค่เพียงคนเดียว
คนดีย่อมแก้ไข คนอะไรย่อมแก้ตัว ไม่ผิดอย่างมึงอีกกันที่มา
ไม่จริงนะ
มึงทำแบบนี้มึงรู้มั้งหรือเปล่า หัวใจของกูไอ้มังคยอ มันแทบจะขาด
ฉันไม่ได้ตั้งใจเลย
ใช่สิ เรื่องคราวก่อนนั้น ศิษย์สำนักเดียวกันของท่านราชครู ท่านราชครูเคยสั่งไว้นักหนาใจเย็นเพื่อน ว่าศิษย์สำนักเดียวกันห้ามรักกัน แต่ในฐานะที่มึงนั้นเป็นลูก มึงสมควรที่จะ รักษาข้อแม้ของท่านราชครูไว้ แต่มึงทำไม่ได้เลย มึงมาขอความรักต่อกูมังคยอ แต่เพราะว่ากูนั้นมีความเป็นคน กูจึงได้รักมึงไม่ได้
พี่ฟังฉันนะฉันรู้ว่าที่พี่พูดมาเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
แต่มึง
แต่พอฉันรู้ว่าพี่มีเมียแล้ว ฉันก็ตัดใจ ฉันไม่ ไม่ได้รักไม่แล้วเลยนะ
มึงตัดใจ กันที่มา มึงกล้าพูดมึงตัดใจ ก็เหตุผลนี้นะ ที่มึงจึงบอกไอ้มังปอ ว่ากูกับแพรสยาอยู่ท้ายสวนหลังบ้าน
ไม่จริงนะ
หรือมึงอยากจะให้กูทั้งสองคนนั้นพลัดพรากกัน
ฉันบอกว่าฉันปกป้องพ่อ
มึงอย่าพูด ว่ามึงรักพ่อมึงกลัวพ่อมึงจะตาย สิ่งที่ไหนกันวะ มันจะฆ่าราชครูที่ลงคอ มีแต่มึงเท่านั้นแหละ ที่มันจิตอ่อน เอาเถิด ในเมื่อมึงต้องการให้ความรักของกูและแพรสยาได้พัดพรากจากกัน มึงคงจะอยากได้กูเป็นผัว อย่างสาสมใจที่มึงนั้นรอคอยมานาน
นี่พี่บ้าหรือเปล่า
วันนี้แหละ มันถึงเวลาแล้ว
ฉันถามว่าพี่บ้าไปแล้วใช่ไหม
ที่มึงจะสมหวัง กูไอ้มังคยอ จะมอบความเป็นผัวให้กับมึงเอง
เฮ้ยมึงจะข่มขืนกันที่มาเหรอไอ้มังยอ
แบบนี้เลยนะ
กันที่มาหนีไป กันที่มาหนีไปกันที่มา กันที่มาโอ้ยไอ้เอ้ยกูเนี่ยอยากเล่นเป็นคนไอ้มังยอเหลือเกิน
เอาละครับ ตอนนี้ขอให้เป็นฉาก 18 บวกครับไออนันต์จะทำการข่มขืน น้องวิวสุทธิตาครับ
ไอ้เสียดาย
เอาแล้วครับโอ้โห เอาละ
ไอ้
ไอ้โอ้ยตกเข้าไปตก ด้วยความโมโหครับ
โอ้ยไอ้นี่ซาดิสบัวขาวโบมุกต่อยท้อง
เรียบร้อย โอ้ยหล่อน
เฮ้ย โอ้ยเขาฟันศอก
โอ้ยฟันศอก
เห็นวิวสลบเมื่อจะข่มขืนโอ้ยแต่สงสารน้องแล้ว
ซาดิส ใครที่
แม่ไอ้เสียใจแน่เลยลูกมีเมียแล้ว แม่อุตส่าห์บอกว่าอย่าเพิ่งมีเมีย มึงทำอย่างนี้ได้ไงไอ้เร็วระยำตับเป็ดเกิดเพื่อนรัก ผู้ข่มขืนเขาอย่างเงี้ยแล้วเอาตำรวจมาจับมึงได้ยังไง ไอ้
สร้างความเสียใจให้กับจันทิมาครับ
กลัวแม่ไอ้เสียใจมากกว่า
บัดเวลานี้เขาต้องสูญเสียความสาว ให้กับ เจ้ามังคยอ
โธ่กันที่มา
ด้วยการขืนใจเจ้าจันทิมา
โอ้กันที่มา พี่เข้าใจน้อง
ทรชน มักเป็นชาย ทำลาย ที่รักจริง หาไม่เจอ เลยเธอเจอ เธอเป็นน้ำควรน้องกับหมู่ปลา เธอเป็นฟ้า ควรดวง กับหมู่ดาว เธอเป็นชาย แบบไหน นิสัย
มึงไม่น่าเลย
ที่ช่อชน เกินชาย ทำลายสาว เธอเป็นลิง ทิ้งแก้ว ที่แวววาว ไม่ละเขา ไม่ละชั่วให้หัวใจ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไม่ได้วะ บังกยอ
สร้างความเสียใจให้กับ
โลเหลือเกิน
เจ้ามังอันครับ
ไอ้อันน้องวิวเขาเสียใจอยู่ไอ้สัตว์
เป็นแฟนคลับเขา ทำอย่างนี้ได้ยังไง
มึงเกินหน้าเกินตาแล้วครับ
เอากูได้ยังไง
จะไม่คิด มาชิดใกล้
พี่หลงรักมาตั้งนาน
ว่าหวานกลับมาเค็ม เค็มเกินไป
ทำอย่างนี้
คิดว่าได้ ของฝาก
น่าเสียใจมาก
จากองค์เอง คิดว่าเธอ
ยังไม่จบ
เป็นเท พบุตร สุดที่รัก คิดว่าเธอ แน่หนัก มันหลักเห็น คิดว่าเธอ อยู่ด้วย ช่วยทำ ไม่คิดว่าเธอ จะสร้างมนทิน ให้ ระทม
สร้างความเสียใจให้กับการที่มาครับ
โอ้ยตีได้ไงมันก็ยอม
ซึ่งตกต้องเป็นเมียของ
เดี๋ยว
ขอเวลาสักครู่ครับ
เฮ้ยอะไร
เอาเฮียไปเก็บก่อนนะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย เดี๋ยวก่อนน้องวิววิวไปไหนน้องวิวไหนเนี่ยน้องวิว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 น้องวิ น้องวิวน้องวิวไอ้เหี้ยน้องวิว น้องวิวโอ้
เฮ้ย ล็อกมันไม่อยู่แล้วเสื้อมันเก็บไปเลยเฮียเนี่ย
น้องวิวโถ
แม่จ๋า ขอลิโพสัก2 ขวดได้ไหม การข่มขืนมันช่างยากเย็นเหลือเกิน ตอนนี้รู้หรือเปล่าว่ากันที่มามันตกต้องเป็นเมียแล้ว กันที่มาจ๋า ผัวมาแล้วจ้า
กระดาษปาก กระดาษบ้างไหม
วันนี้บรรยากาศสดชื่น กูละใจหายหมดเลยเนี่ยก็ฝนตก กันที่มา หันหน้ามาหาพี่สักครั้งสิ ในฐานะ ที่เราเป็นผัวเมียกัน จะมากลัวพี่ทำไม ในเมื่อพี่มอบความรักให้เจ้าถึงขนาดนี้ ความหวังของเจ้าก็ได้เป็นจริง สมหวังอย่างใจที่รอคอยมานาน เฮ้ย ดีใจที่เมีย ทำไมนี่ จะร้องไห้ทำไมในเมื่อสมหวังได้ข้ามาเป็นผัว ใครที่จะเอาข้าเป็นผัวนี่มันยากเหลือเกินนะ วันนี้ น้องวิว
อะไร
ฟังพี่นะพี่เนี่ยไม่อยากจะเล่นกับน้องแรงหรอกเพราะว่าพี่กลัวน้องเนี่ยจะเขียว แต่ว่าแม่ของน้องเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าเอาแรงๆเลย
เดี๋ยวเถอะ
เอา เฮ้ยใครเอาไอ้เฮียนี่ขึ้นรถไปทีสิ
อย่าเข้ามานะ
กันนี่มา ทำมาสะดีสะดิ่งทำมาอายทำมาเขินมาเนี่ย มานี่ เป็นไร จะกลัวอะไร ในเมื่อเราเป็นผัวเมียกัน
พี่ไอ้เลิกก็ตายแน่
กันนี่มา พี่แสดงความเสียใจ หรือว่าจะดีใจกับเจ้าดี ที่เจ้าได้เข้าเป็นผัว โชคดีละ กันนี่มาเอางี้แล้ว กัน จำนี้ไว้ให้ดีนะ นั่ง ถ้าหากว่าเจ้าต้องการ เจ้าอยากจะได้ข้าเป็นผัว เจ้าก็โทรบอกพี่ เดี๋ยวพี่จะมา ขำอะไร ไม่เข็ด มานี่ ไม่ต้องร้อง ร้องเพื่ออะไร ร้องแล้วมึงได้อะไรขึ้นมาหรือความแค้นที่กูมีนั้นมันยังฝังใจกูอยู่
ถามจริงแค้นใครวะเนี่ย
อะไร
แค้นใครหรือเปล่า
ไม่แค้นไม่มีความแค้นต่อใคร แค้นไอ้เฮียอันคนเดียวมันจะเล่นเฮียอะไรนักหนา กันที่บัง การที่เราทั้งสองคนได้ตกต้องเป็นผัวเมียกัน อย่าคิดนะว่าข้านั้นจะมอบความรักให้กับเจ้า มันเป็นเพียงแค่เสน่หา นี่ร้องหรือหัวเราะ เป็นอะไรปากแบะเป็นตูดเลย เจ็บ แล้วพี่เจ็บไหม แล้วพี่เจ็บไหม
โอ้
กันนี่มา จำไว้ให้ดี ถ้าอยากจะได้ข้าเป็นผัวโทรมา เฟซไลน์อินสตาแกรม บีท็อก
มันคืออะไร
พี่เล่นทั้งนั้น add มา พี่จะมามอบความเป็นผัวให้กับเจ้า
ไอ้สัส
อะไร พูดว่าอะไร ด่าใคร ด่าใคร นี่ด่าใครเมื่อกี้พูดว่าอะไร พูดมา เดี๋ยวมันเตะจริงๆซะดีมั้ง เมื่อกี้พูดว่าอะไร
บอกงาน
สงัด สงัดกูยังไม่เห็นหน้าเลยไปไหนก็ไม่รู้ โทรมานะ ถ้าต้องการพี่ พี่จะมามอบความหมูให้กับเจ้า
ไอ้หน้าส้นตีน อันนี้แม่ฝากมานะพี่ไอ้
อะไรนะ
แม่พริ้งแม่พริ้ง
คุณทองพริ้ง
นะ ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณแม่ครับอย่าปากดีฮะ ทุกวันนี้เอาเงินไปเล่นไพ่ไม่พอเลยฮะ นี่ถ้าพ่อไม่ล้มในห้องน้ำซะหน่อยอาจจะโดนเตะไปแล้วฮะ พี่ลาก่อน เจริญพรญาติโยม <laughs> ไปแล้วนะ หนีชนกันเองอีก
พ่อจ๋า พ่อ พ่อช่วยกันที่มาด้วย